ไทยหลังค่ะ วันนี้ yainang ทำเอ่อ ขนมจีนตีนไก่ค่ะ ตามคำเรียกร้องวันนี้ยายเอาสูตรลงให้นะคะ สูตรยายค่อนข้างยากหน่อย ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย แต่ก็อร่อยทำทีกินเยอะๆ แล้วก็เก็บไว้ในช่องแข็ง เพราะว่า เครื่องต้องปั่นต้องอะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาใครจะตำก็ตำได้นะยังไงก็มาดูกันค่ะ ว่าทำยังไงเนาะ ต้มให้เขาเดือด แล้วก็ยายก็จะเทน้ำเขาทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ยายล้างเขาแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ยายก็จะเก็บไว้ใส่ ขนมจีนนะคะ น้ำขนมจีนเรา หม้อตีนไก่นะคะ ยายก็จะต้มเขาไป หลังจากที่ต้มเขาไปแล้วครั้งแรก เพื่อที่จะเอาทิ้งน้ำสกปรกเขาออก ตอนนี้ยายต้มครั้งที่สองนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปื่อย ให้เขาต้มไปเรื่อยๆค่ะ ก่อนที่ยายจะเอาเครื่องทุกอย่างมาผสมใส่นะคะ ค่ะ มาดูกัน นี่ค่ะ ในหม้อนี้ก็จะมีตะไคร้ พริกกระชาย ข่านะคะ ข่ายายใส่ลงไปด้วย ต้มจนทุกอย่างอ่อนตัวแล้วยายจะเอามาปั่นค่ะ เทใส่ในหม้อตีนไก่นะคะ เครื่องปั่นทั้งหมด ค่ะ ตอนนี้ยายก็ได้ใส่หอมแดงลงไปแล้วนะคะ หอมแดงบด ยายใส่ประมาณสิบหัวค่ะ สิบหัวเล็ก เพราะว่าตอนที่ยายทำคลิปนะคะ เอ่อ กล้องยายดับค่ะ ใส่น้ำลงในหม้อนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะต้มปลาร้า ยายจะต้มไฟอ่อนๆไปนะคะ คือน้ำเดือดแล้วเอาปลาร้าลง แล้วก็ค่อยๆผ่อนไฟเขาลงค่ะ เพราะไม่งั้นเขาจะคุ้งรอบบ้านแล้วบ้านจะเหม็นนะคะ อันนี้ยายก็จะต้มไฟอ่อนๆเข้าไป ให้ให้ปลาร้าเขาละลาย ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป ค่ะ แล้วยายก็จะต้มเข้าไปสักพักหนึ่งนะคะ จนกว่า ขาไก่หรือตีนไก่ยายจะเปื่อย หรือจนที่ยายพอใจแล้วค่ะ ประมาณสามสิบนาที แล้วมาใส่ปลาค่ะ นี่ค่ะ ยายก็จะใส่ปลากระป๋องอย่างนี้เนาะ สองกระป๋อง แล้วก็ปลาทูน่า หนึ่งกระป๋อง ยายก็จะลงไปตำใส่ทั้งน้ำเขาด้วยนะคะ ใส่น้ำเขาด้วยก็ได้ ปลากระป๋องมะเขือเทศเนี่ย ในน้ำมะเขือเทศยายใส่สองนะคะ เขาก็จะพอดี ก็ตำให้เขาพอพอละเอียดค่ะ พอละเอียดพอละเอียดเขาจะได้ไม่เป็น ชิ้นโตๆอย่างเงี้ยนะชิ้นใหญ่ๆ ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความเข้มข้นใครชอบ คราวนี้ยายทำหม้อใหญ่ค่ะ เก็บไว้กินได้อีก เพราะว่าทำยาก ขั้นตอนเยอะแยะ ถ้าทำแบบบ้านๆเรานะแป๊บเดียว แต่คราวนี้ยายทำแบบเอ่อ แบบค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะ เป็นสูตรของคนโคราชนะคะ ยายไปดูในทีวีนานมาแล้วค่ะ ยายชอบ ตอนที่เขาปั่นเครื่องนี่แหละ <laughs> แต่คนบ้านเราสมัยก่อนไม่ปั่นเขาก็ตำเอาเนาะ นี่ค่ะยายก็จะตำพอให้เขาแหลกละเอียด ก็จะมาใส่หม้อ ยายก็จะมาใส่หม้อนี่นะคะ ยายยังจะไม่คนเขานะคะยายเพิ่งเปิดไฟยายเปิดเขาไฟอ่อนๆ เพื่อที่ยายจะเคี่ยว เคี่ยวตีนไก่นะคะ ทั้งจะตีนทั้งจะขาเอาตีนนี่แหละ นี่ค่ะยายก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ผักชีลาว ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็จะปิดฝาหม้อแล้วก็เสร็จค่ะ ใครอยากใส่ลูกชิ้นปลาตอนนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ พอหลังจากนั้นยายก็จะปล่อยให้เขาเย็นนะคะ ให้เขาอุ่นๆแล้วก็เอาไปแช่แข็ง พอยายจะกินยายถึงเอามาใส่ลูกชิ้นปลา หรือว่า พวก ใบมะกรูดเพิ่มอะไรเงี้ย กระชายเพิ่มได้ค่ะ ได้หมด เนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ มาดูกัน